ครับสวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับมาดูเคสนี้ก็ รถเก๋งแคมรี่ ของ หลานชาย หมาวิ่งตัดหน้ารถ ตอนนี้ก็ กำลัง จะเอาเข้าร้านประเมิน ค่าใช้จ่าย ก็มี กันชนหน้าแตก แล้วก็ หม้อน้ำ
เล่นเมื่อใดละงานเพิ่น
นั่นตอนเช้านี่แหละครับ
ตอนเช้านะครับตอนเช้ากับตอนแรงนี่ครับ
แต่เราน่าจะไม่ได้ไปเลยล่ะตอนเช้า
ตอนเช้าอะไรยกเลิกแล้ว
มันก็คงจะบ่ทันเนาะ
นี่ตอนแรงบันน้องยางซีดนี่เรนูนครนะครับ
ให้คนประเทศละ
โอ้ เขาจ้างเฉพาะโตคนบ่
แม่นครับ
โอ้บ่ได้เป็นวง อัน วงหยังก็สิพากันเล่นอยู่นั่นน่ะวงหยัง
วงเฮานี่แหละวงชื่อเฮานี่แหละ
บ่โอ้
แต่มื้อนี้เราไปวงอื่นไป แยก
โอ้
ก็ไปเดี่ยวเนี่ยไปที่
ทาง ทีมงานจะไปรำ ตอนนี้ก็เป็น นักร้องหมอลำ โดนหมาวิ่งตัดหน้า
โตโดดขามบนทางมาแล้วมันประกันเล่นหลัง
บ่
ผมมาหวังกระสันชิดปั๊บไอ้นี่ก็โดดขามไอ้นี่นะแท่นเลยเรื่อยขามมาปั๊บผมก็ใส่จังหวะพอดีเลยปุ๊บเขาพอดีเลย้
โอ
สตาร์2009
สั่งมาเลยก็ได้หันเปลี่ยนโลดนั่น
หม้อน้ำ2,900
บ่
สเกิร์ตโอ้สเกิร์ต1,500
เกิด1,500มานำ2009
ฝาครอบไฟตัดหมอก250 205 บาท
หลอดไฟเขาบ่ได้แตกแค่นี้มันอันนั้นมัน
ตัวใดบ่แตกเขาบ่ต้องเปลี่ยน
หลอดไฟยังใส่ได้ครับใส่เขา
เราหลอดไฟใช้ได้เพราะของมากะมันมันดีเด้
ครับยังใส่ได้อยู่ไม่แต่ตัวนี้ตัวแตก
ตัวโค้งนี่แหละตัวโค้งสเกิร์ตมัน ถ้าเป็น รถปิกอัพกับกันชนกันหมา <laughs> นี่เป็นไฟเบอร์ เป็นไฟเบอร์หมดเลย
ยังไข่อยู่ สรุปแล้วยังไข่มันส้นหมามันไม่ผู้กรณีครับผู้นี้ส้นกันเฮ็ดแต่ก็นี่
โอ้ยาวเลยยาว
เสียหายแล้วก็นี่
ยาวเลยเจ้า
ทำ2,000ปลาย3,000เนี่ย
ระมัดระวังเด้อปอนเด้อ
ก่อนเสาหาพอดี
นั่นแหละ25พอดีนั่น อายุครบ25 ปีนะเขาให้ระมัดระวังทุกอย่างเลยแหละ
เพิ่นเอาไปให้เพิ่นแม่เอาอันนั้นเนี่ยตัวไปยังกันมาโลด
ให้มาเบิ่งซะก่อนมัน ให้หมอมาซะก่อน คุยกันซะก่อน ไม่ยากหรอกจังให้รถหมอแล่น จะไปเอา ท้ายทะเบียนรถก็ ที่ถ่ายให้ดู
นครพนม
เอาอยู่นำกันฮักแพงกันไปดูแลกันไป เมื่อนั้นนั่นก็ลุงว่าก็จะเข้าไปอยู่ เมื่อ เห็นเขาโทรมาบอกอยู่เป้โทรมาบอกอยู่
เมื่อไรตะเวนน่ะบอก
<laughs> นะกะเว้นนั่น ลุงก็ติดงานอยู่บัดนี้ฮะติดงานรถเขาอยู่โอ้ยไปบ่ได้หรอติดงานอยู่ เป็นรถให้เขาอยู่ นี่ รอช่าง เข้ามาประเมินราคาก่อน ให้ช่าง เอาไปจัดการให้ รอช่างมาประเมินจะได้ทำการเอารถเข้าร้านซ่อม ตอนนี้ก็พิกัดอยู่ หมาวิ่งตันหน้าพิกัดอยู่บ้าน พระไทย บ้านพระไทย ตำบลพระไทย เขตอำเภอสิงห์คาม ครับผม ตอนนี้จะเป็น ทางสี่เลน คัมเบอรี่ รถคัมเบอรี่สีบอล ครับ FC ทุกท่านก็เรามาติดตามต่อ ลากรถ เข้าร้าน ก็ให้ช่างมา ทำการ ลากรถ เข้าร้าน ช่างก็กำลังไปเอาอุปกรณ์ ในการลาก ในการดึงรถ ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามต่อ ครับติดตามต่อก็ตอนนี้ก็รถได้เข้า ทำการลากรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ช่างกำลัง ดำเนินการ
บอส บอส
เอาเก็บออกหมดล่ะของที่ใส่ของหยังที่จำเป็น
เข้ามันเห็นว่าไว้ใช่ไหมเขาจะต้องการนี่ยาก
มาแห้งเดือนหน้านี่
แว่นตา
อันนั้นมันยาก
เอาไว้ใส่อยู่บ่ ไว้ใส่อยู่บ่มีบ่เลย
เดี๋ยวยังโทรบอกดอก
เอาเรื่องโทรบอกได้สันเด้อ
เดี๋ยวยังโทรบอก
น้องนุ่งเขาจัดการให้
วางให้
บอกกุญแจนี่ปอนคนได้ใส่ดอกได้บ่เนี่ย
เอามอบกุญแจให้เพิ่นไว้ เอาของที่ของเฮาสำคัญนั่นแหละของจำเป็นนั่นที่ใช้นั่น มีงานบวชงานสวดงานแต่งติดต่อได้เลย <laughs> ครบชุดอยู่นี่หัน
โอเค
เดี๋ยวปลดล็อกให้ผมไหมนะครับ
งานแต่งคืออยู่
งานบวชงานสวดงานแต่งได้เบิด
รองเท้าอะไรดังกว่าเราอยู่
พ่อโตนักร้องเลยก็ได้ บ่ยาก ของแฟนของท่านเป็นสทอยู่แล้วนั่นมีงานนั้นนี่บอกเลย
เดี๋ยวได้ลูกใหญ่ปานนี้
โอ้ใหญ่
เรื่องหนานตั้งแต่ผุดแล้วเวียนหนานตั้งแต่อันปี46
บ่ <laughs> โอ้นานแล้วได มาอยู่เมื่อกี้นี่หันเพิ่นมาบ้านอยู่
มาบ้านอยู่
บอกว่างานบุญมันมา
รถแห่บ้านน้าพระชัยผมก็มาลอง
ว่า
อเดสันรถแห่นั่น มือรถแห่นะมาใส่มางานเมื่อกี้นี่อ่าน
แห่สีเขียว
อเดสัน
ตีกันก็
<laughs> เขาสั่งหยุดงานน่ะเนาะ
ขึ้นมาที่จำลูกจำร้านบ่ได้
โอ้จำไม่ได้
กันบ่
นั่นแหละ
เราค่อยพูด
เอาโอเคเนาะ
โอเคครับ ฝากดูแลด้วยครับ
ของน้อง เฮ็ดจังไดน้องพี่ สิได้หัวดอกซ้อนไปก่อนอีแม่นาง บางลางยำอย่างลอยนาย น้องจะส่งแค่ลายไปส่งสันเสือบังเด้ ละมันได้อายผู้เท ละมันได้อายผู้เท ถึงใครสิกะสิบ่ซา กันดังว่าอยู่ บางกลุ่มกะหอยต้องแต่ เอาก่อนนับกันมวนๆนะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อจังหวัดศรีโยม มาบิสคนสลับผู้บันของ